สบายดีซาตาดามจ้ามือนีกับมาพอก,กันกันบบรรยากาศยามสายจากหน่อยเด้อมือหนีซาตาดามก็ขึ้นมาซ้ำนาเด้จ้าแต่ว่ายังพวท่านได้ซ้ำดอกอยากบอกว่ามือเศร้านี่ตื่นนอนสายเลยละ่ะเพราะว่ามือว่านี่นะพากันดำน,นาจนว่า หกโมงแรงจังได้ขึ้นอยากเอาให้แล้วกับบแล้วจ้าพอแต่ตื่นนอนมานามือเศร้าเท่านั้นละป๊ะโเถบีแข่งปั้นขักปั้นหยังงพะว่าสองสามมือมากับพากกันเว้นระยะดำนามากับตังเต้ดำนาตีนภูพุ่นหละ่ะเป็นอาทิตย์แล้วลจา้าดำนาแล้วอยู่ตีนภูก็ได้ผัดมาต่อหน้าบ้านสวนบัดที่นี่มาเริ่มใหม่บีแข่งบีขามาเลิศปั้นตีซตาตะาดำผัดแห้งหมกักเป็นบีแข่งปั้นจ้า ็เลยเจ็บแข่งมือเศร้าก็เลยบ่ได้เปิดคลิปจะเศร้าแต่เสียวเลยต้องขอโทษขออภัยพ่อๆ่แม่แม่เอซีนําเด้อที่พาส้มบรรยากาศงามสายจ้าเดี๋ยวสตาร์ดัมจะพาไปส้มอยู่หลังบ้านจ้าพอว่ามือว่านี่พากันลุยอยู่หลังบ้านนะซิตเป็นทีเหียมห้อยเด้ส่วนอยู่หน้าบ้านนะยังเหลืออีกประมาณ ฮกมัดก็แล้วจ้ะจะมาซ้ำมือนี่ล่ะซ้ำห้แล้วซะคันบบแล้วกับ่ได้เด้อเห็นไ้เห็นห,หน้าต้องซ้ำให้มันแล้วได้จ้าเมืองผูมื่อวานนี่กับพักกนลุยประมาณจ้างคนกับประมาณหกคนนี่ล่ะคนเจ้าของกัมีเบอรลนี่ซาตดำพ่อแม่กายหารกับคนมาซอยแล้วกัคนจ้างจ้างคนหกคนคนมาซอยสองคนจ้า โอ้ยว่าจ,จะแล้วกับ,บอ่อแล้วลุยอเอาแทเอา,าอว่าเพราะวนาเข้าเนมเบิง่งคือให้หน้อยๆที่จริงบ่น้อยเดอ้อให้บักใหญ่เลยล่ละจ้า ตอนนี้สาตาก็อยู่หลังบ้านเด้อจ้าถ้าพ,พ,พ,พ่อแม่มาส้มว่าหน้าตัวที่เฮาดำไปมือวานนี่เป็นจังไดเพราะว่าน้าทงนี่นะหอยเซอรี่ล,ลายๆอีกอย่างปีนี่พิเศษเนี่ยซาตาเอาเข่ามาแต่ลาวไม่พ่อสะอ้นก้างามบัดทีนี่สั่งให้ลูกสั่งให้เมียดำหน้าแบบทีๆเลยเอาเนว่า กรปูตะแคงไปเลยเพลินวะอ่อนซ้อ,อ,อซนค่ะตอนนั้นที่สาตาดำมาอยู่ทาอีสสาตาดำดำนานัานานะมีแต่อยากได้แบบห่างห่างบัณนี้จักคิดจังไดจังอยากได้หน้าทีจ้าสาตาดำกะว่าโยกเพ่อนวะพอ่อดำทีบรย่านได้กลางบ่ดำห่างได้ห่วงเดอ้อวาสัน่นเพลินกะอุ้ยบรเป็นยังพอ่อหมักแบบทีทีไปเลยว่าสัน่นเอาเจนอันกระปูตะแคงไปคือตาดำว เต้าตกี้เลยเผืแบบ่อว่าอูยความขักพ่อกระไดุ้งผูพักกันดำเมื่อวานนี่ก็ให้บักใหญ่กลัวจะแล้วจะบโบเมนของง่ายเด้ได้ย้อนแต่ว่าได้คนมาซอยขันเมญ่ากับลูกไายพากันดำสองคนนี่กระโบว้แน่นอนจักจักมือและจังสีแล้วเพราะว่านาตที่เขาเห็ดบ้านสวนนี่ทั้งหมดประมาณสไร่สามไร่กลัวนิดนิดนีด่แหละจ่ารากา เฮาเห็ดอันบ้านสวนใส่ปลูกบ้านแล้วก็ปลูกนั่นปลูกนี่ใส่กับประมาณไล่หนึ่งจงไว้เห็ดหน้านี่กับประมาณสองไล่ก,ก,กลัวก็เลยว่าหลายเติบเดีจ้ามือนีตื่นสายก็ถือว่าโชคดีแน่เดอ้อ พราะว่ามือในบ่มีแดดจะถึงว่าจะมาซ้ำหน้าต้นสายก็ได้โูกดีไปขันมือได้แดดออกนี่พราแห้งและพากันดำนาส่วงบายนี่ ฮอนเอาแทเอาว่าคืออย่างนี้เด้ได้ย้อนแต่อากาศมือนี้ดีดีเบิงถึงฟ้าคึ้นทรายขึ้นขัวสงสายฝนสิตกคิดว่าฝนจะตกเมือ่อคืนนี้นะบบตกหยิบหยิบยบย,บ,ย,บ,ย,บ,ยบมาแล,ล้วเลยแบบมือว่านมือซื่อน,นึ่งน,นอนยามมือเศร้ามือได้กระป๋าโถฝนตกสน,น,สนันสเนือนค่ะจ้าเบึงผูกแนมไปแถวถงงหายถงนา แตกต่างของหน้าคนอื่นหลายเลยล่ะน้าเฮานะเพราะว่าป,ปี้นี่ดำหน้าทีไปเบิ่งหน้าปูกับเพิ่นดำบักห่างๆบัดหน้าเฮาบัดทีเด้อนี่กระปูตะแขงไปโละละจ้ะ พาส้มเข่าอยู่หลังบ้านแล้วซาตรามก็จะไปหาเห็ดกับเขาก่อนบัดที่นี่เพราะว่ายังบบทันได้พากันกินเข่าเศร้าเลยด,ยดย้ตื่นนอนสายแล้วกะบาอลนี่เพิ่นกันยังดังไฟถ่าอยู่ เพราะว่าจะพากันเห็ดกินข่าวกินข่าอิ่มแล้วพลัจังสีลงดำหน้าจ้ะเพราะว่าย่งอีกน้อยเดียวกันแล้วพอได้ย่งหลายพันย่งหลายยังว่าเฝ้าหีดอีกอย่างหน้าเจ้าของบรต้องเฝ้าไปสสยดอกจ้าดำโดนโดนหลดคนจังกายไปกายมาเขาจังว่าอู้พวกนี่คือยังเห็ดเวียกบเแล้วเนาะคือดูเทล่าเห็ดแล้วไว้เดี๋ยวคนสิบสะออนเด้ต้องเห็ดแล้วซาซาคนจังสีได้สะออนจ้ะโอ้ย คักปานอย่างบรรยากาศอยู่บ้านสวนบอกว่ายามเศร้ายามสายก็ดีดีส่วงนี้แต่ย้อนแต่ว่าช่วงนี้นะต้นมงต้นไห้เขาใหญ่เบิดแล้วอีกอย่างสต๊าดดัมกับเป็นห่วงเต้นหนองนี่แหละช่วงหนาฝนนี่นะเพราะว่าหัวสินคาที่สต๊าดดัมปลูกอะหูซึกว่าโยบลงไปในหนองเบิดแล้วสวงสัยเป็นน้ำน้ำขึ้นหลายโพดบ่หรือว่าจังได่จ้ะ แล้วหรือยังเนาะคนดังไฟนี่เนาะพูนสงสัยอยากกินข่าวแห้งแทเทโลดละสบายดีต้นเทสายจักหน่อยครับผมวันนี้ก็ขึ้นมาดำนาประมาณเหลือห้ามัดเนาะหกมัดจ้ะหกมัดประมาณนี้แหละนะครับดูงานต่อครับวันนี้นานแล้วกัดสบายใจแล้็นอนเฝ้านายอย่างเดียว,วันนี้พูนต้องได้ขึ้นมานอนเด้อเพราะว่าหอยเชอรี่เยอะมาก ต้องได้มานอนอาอบเบตตลรี่หาตอนกลางคืนตอนกลางวันนี่หอยหาไม่เจอมันอยู่ในดินนะครับวันนี้ก็น่าจะเรียบร้อยนะครับแม่กะว่าจะขึ้นมาดําช่วยอยู่ให้แม่ขึ้นไปดูนาตีนภูนาตีนภูก็หลังจากที่ดํานาไปกับย่างปรีขึ้นไปดูเลยจ้ะให้พ่อก,กับแม่คือไปดูนาพูน,นะครับคูณได้พ่สังอีกเนะาะเช้านี้ก็จะย่างปลาหมอครับผม ปลาหมอที่เียงไว้อยู่นอนนาฮล่ะตัวยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับโอ้โหวันีปิ้งประมาณสองนิ้วกว่าจ้าประมาณนี้โอ้ตัวบัอกใหญ่แล้วล่ะนี่วันมีของกินวันนี้นะรีบนะครับนี่ทำงานพองปิ้งเลย ้มน้ำร้อนดื่มกาแฟก่อนครับโอ้ยชานี้น่าจะมีส้มตำครับผมเกิจะกินตำบักุงจ้าบบมีตำถ,ถั่วบ่อถั่วบ่อเป็นเลยปีนี้ยังบบทันปลูกถืออยู่หลังำํำนาเสร็จจะปลูกผักเดอ้อนะครับผมจะปลูกให้ครบทุกอย่างเลยแต่ไม่รู้ว่าจะมีที่ปลูกหรือเปล่าที่แน่ก็คืออยากได้มักบวบและกับมักถั่วเพราะว่าเราขึ้นมาเฝ้า นานี่ตอนได้กินบ่อยนะครับจ้ามาเอาแซบๆซบไปเอามากกะทินในซาตัดำเนี่ยเดอ้อเอาแก่หรือออนเอาหมากแกหมากออนมาเลยมีอยู่บ่หมากแกมีอยู่จ้าพูนพูนพูนเบาพื้นเอามากระทินกับฝ้าเลนไปเลยเด้อจ้าพูนมากระทินก็นอยู่ใกล้ๆกล้นี่ล่ะเพราะว่ามันเกิดเองได้อยู่ในคันนานนะ่ะนานสตอดำปิดต,ตลอดก๊กนั่นนะสี่หาก๊กคุณเด้อดอยู่หันนะ มีเทิงอ่อนเทิงแก่เป็นมะกะทินบ้านจากโบเมนมะกะทินพันเดอร์กะทินเทพหน่วยใหญ่ๆนะโบเมนจะอันนี้กะทินบ้านเวลากินนี่หอมค่ะคืออย่างนี้เอาจัก,กรกำหนึงนี่เด้อลูกอ่อนบรค่อยมีอ๋มีแต่ลูกแกเพราะ่จ๊ะ ปัโตบอกกินข่าวก่อนบอนอขอเติมกาแฟก่อนครับผมโอ้โหเบิ่งโตกาแฟเพิินกะคักยี่หลีวันนี้ฉลองโตะใหม่ด้วยนะครับผมเป็นโต๊ะที่ทําตั้งนานแล้วละ่ะแต่เพิ่งย้ายมาจากด้านหลังมาสู่ด้านหน้าจ้ะนี่ครับปัญหาอันนี้เป็นไม้สดาครับปัญหาด้วยนี่โอ้ยมุมกาแฟค่ะบรรยากาศดีครับแต่ว่าตอนนี้น่ะสายแล้วว่าจะไปนั่งโตะนั้นโย บทันสายแล้วตอนนี้ประมาณ8โมงแล้วล่ะถ้า6โมงเชา้าต้องนั่นหลังนะครับเมื่อวานก็มีพี่เอฟซีจากในเมืองมาเล่นด้วยครับผมปาดเท่าได้ขนมแทบแซบด้วยครับผมขอบคุณมากๆนะครับกินกับกาแฟครับมันอย่างเดียวเลยนายสีสบูงตองกินเลยกินเลยอ่าขอเติมกาแฟก่อนข้าววันนี้เพิ่มแรงดำนามื่อนี้นะเพิ่นจะดำนาคนเดียวได้เพิ่นว้านะ แม่บอกใครพูดบอรลนี่ <c oughs> บอรลนี่ดำนาเร็วเด้อ <c oughs> ดำนานีจิวเจ้าจิวเจ้ารถล้าเพื่นบอกว่าสกตดำนางเบิงเลยอยู่คันนาเลยเดี๋ยวจะดำนาคนเดียวมือน,นีเพื่นว่าเ <c oughs> หลือประมาณห้ามัดนี่แหละที่ยังไม่เสร็จนะครับเมื่อวานมันข้ามก่อน <c oughs> จ้า กับข้าวเสร็จหรือ,อยังกำลังจ้าโอ้ oh, เรียบร้อยอันนี้ส้มตามสูตรบ้านๆน,นะครับนี่ใส่ปลานัวจิว่วนัวโอ้ยนี่ตาแบบบ้านๆเลยครับผมนี่นะโอ้ oh. ปิ้งปลาสุกหรือ,อยังกำลังจ้าปิ้งปลาหมอครับผมนี่ hey. ช่วงนี้ยังบ่ไ่เด้อ หน้าหนาวุ่นละนะครับปลาจะไข่มากินข่าวน้ำกันเด้อจ้าทานข้าวด้วยกันครับผมปิ้งปลาหมอแซบๆกับส้มตำจ้าเป็นไหนงวครับปนอนหยางมเมล็ดชาตรามาจะส่วนไปหาน้าไม้อะบอก หารูหจแถวหลังบ้านจะมีไหมเนาะตอนเย็นว่าจะนอนบ้านสวนแล้วก็อ่าเลาะดูหอยนะครับแมนต้องหาด้อหอยสรีปปลาไว้โดนบ่ได้เด็โบ่อซันเทาสิได้อาหาก้ามาแซมนาเรื่อยๆจ้ะหากลางคืนกับไม่เกินห้าหกคืนกับหมดแนละ้วหอยนะเราอยากอยากกินข้าวแบบธรรมชาตินะครับ บออยกากใส่สารเคมีนาตีนพูเนี่ยนะบอดได้ความนุ้นหอยเยอะต้องใช้สารเคมีนะครับสถานการณ์บังคับจ้าเฮาบอส่ยบัดคนอื่นใส่นาคนอื่นใส่หอยมันก็จะรังมาเต็มอยู่หน้าเฮาบัดทีนี้บ้านสวนเราจะทํานาไว้กินเองแต่ว่านาตีนพูนะ่ะน่าจะขายจ้า ปีนี้บริีัทํานาประมาณนาปีปูแปดไร่อยู่นี่ประมาณสองไร่เนาะแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองไร่ะจาะปีนี้ทํานาประมาณสิบสองไร่นะครับได้ขายข่าวทุกปีเด้อแต่ว่าขายบรหลายลอกจ้ะแบ่งขายนิดหน่อยคันบรขายผัดจงไว้มันผัดเป็นเข่าเก่าแล้วก็บ,บรแบแบบที่นี่นะ ได้ขายประมาณปีลปะสี่สิบผสอบนี่นะมังกี้กับพากันกินข่าวอิ่มเป็นทีเหี้ยมห้อยแล้วล่ะจ้าหันหนามาวา่าจะหายบอลนี่เพิ่นไปหาดำหายดำน้าเพิ่ผัดแห้งเฝ้าออไปก่อนเบิง่งนคู ป้าทโทสงสาัยย่านบ่เล่วบ่นอหรือว่าจังไดแห้งเฝ้าละจ้าสตรามมบ่ต้องเฝ้าไปใสดอกอยังเหลือก้าหกหมัดซืออ่อเดี๋ยวก็แเล้วเองฮนละเพิ่นสิไปโซสีมือก่อนว่าถ่าเบิงโลดจะหายสตร a มมันางถ่าย,ยู่เถึงค้าเบิงว่าสั้น <laughs> ลุยลุยลลย,ลย,ลยจากหน่อยฝนตกจากหน่อยแดดออกอากาศมือนี่ก่ะโอ้โหมีสองบรรยากาศจ้ะเอาเลยเล่งมือเลยใส่เกียร์หาไปเลยจิ้วเจ้าจิ้วเจ้ารถละเย่าสุดไปเก็บหอยเซอรีร่พร้อมดำแล้วจังเก็บ เดี๋ยวลงไปสวยบาลนี่ก่อนจ้าถันแล้วมองนี่กับบุมี่มองไห้ดำอีกเด้อแล้วยูนี่กัน้าจะยังเลือแต่อัตตกากาอยู่นอนหนา้าพุทธาจักเพราะว่าอยู่นอนหน้ากันยังเลือดหายตัวที่ฮาวาน้ายังบบทันดำอัดเด,ด้น่าจะปล่อยไห้ขาเจ้ามาลกเอาก้าเบิร์ตสกอร์อพุทธะเพราะว่าขันชิตไทยถิมกับเสียไดยจ้จะต้องหายค้นเอาไปดำเด้ลงมาไห้หนา้าปุ๊บกระเจอะโลดโตเด็ดตดีมักขี้หอยเซอรี่อลหลายขนาด มือแรกนี่จังไดก็ต้องไดนอนนันก้านหอยไปแทรลดลาา่าจาะว่ายางน้อยหนึ่งกับบอน้อยเดอ้อเบิ่งผุนเป็นเบิงขาดปานหยังบว่าสีเล่งมือกัะเล่งแน่เดอ้อนันเดอ้ออย่าหยดหยดลายเดอ้อเดี๋ยวสุดแล้วครับผมโว้ย <laughs> ดับนาปีละครั้ง ถ้าไทยนานี่เลนพร้อมหมดเลยนี่น่ะแมนบอกแมนดำหน้าบุกค่อยถนัดปันได้ครับผมเดี๋ยวพ่ได้อยู่เดี๋ยวสาวตัดดำจะเป็นคนจับกล้องถ่ายคลิปให้พ่อ,พ,อพ่อแม่แม่สมจ้า,าว่าสีมือบอลนี่ดำหน้านี่ไว้ปันได้น,ดนี่เก่งเด้อเห็ดเป็นมดทุกอย่างนี่ฟึบฟับฟ,ฟึบฟับเก่งคืออย่าง เพราะว่ากินส้มตำก็เลยบอกค่อยค่อยเท่าไรโอ้ยกินปิ้งปลาแห้งลอยเก่งแล้วว่ะถ้ามีย่างเนื้อเนี่ยโอ้ยรีววครับปัญญายเด้อยูนเมล็ดหมอนฉลองหมอมือแรงจิจัดหายุดอกเมล็งฉลองเลยหมูย่างอาหารทะเลจัดมาจ้าเอ๊โอ้ดินมันแน่นแล้วดินแน่นแล้วปะ่นอันนี้เราคาดไว้ประมาณประมาณสองวันแล้วดินมันแน่นนะครับจ้าเวลาเราปักลงไปนี ถ้าเป็นดินทรายถ้าเป็นดินโคลนตมหนีดดำนาเรียวสุดๆเอาเลย <c oughs> อีกกรัหนึ่งแล้วกับป้าเลยมาจับกล้องเดี๋ยวสตรดําจัดการเองเพราะวา่ากล้องสตรดําบอสามารถตั้งได้เด้อขันตกลงน้ำในแย่แน่นอนจ้าข้าวรถละ มาเปลี่ยนมือครับผมมาดูมืออาชีพดำนานี่อันนี้มืออาชีพนะครับเมื่อกี้มือสมัครเล่นจ้าอา้าวนี่วิธีดำนา,นะาหน่ะเข่าห้งะขาโอบกกวงๆบ่เพราะว่าเวลาเขาปักกุกเข่าลงเขาจงอวยหนาอวยหลังได้สบายอ,อ๋อขยืนแบบนี้แหละมันจียกแขงง่งยากบ่จ้านี่างขาระวังตดออกเด้อนี่มาดูมืออาชีพครับผม สารามบอกว่าอยู่ลราตอนที่บนี้ยังไม่ไปสู่ขนะน่ะจํานาคนเดียวนะครับแนน้าเพราะว่าเม่สารามกับอ้วนเนาะก้มยญ้านะครับสารา,ามรดํานาคนเดียวขึ้น่าสองปีที่ผ่านมาก็คือ,อจ้างเอาเนะแนนจ้างเอานะครับปีนี้ก็บรรลัไปดํานาที่เราเลยบัอนี้นะยากเวียกนะครับปีหน้าพุ่นล้วเนะาะปีหน้าไปแน่นอนนะครับเพราะว่าเห็ดปวกจะออกช่วงดํานานี่แหละปีนี้ผ่อติดทําบ้านสวนเนาะ ดูแรช่างก็เลยก็เลยหมดข้ามไปนะครับเนาปีหน้าพุ่นละเร็วๆเ,เด้อฝนมาแล้วเด้อแป๊บเดียวมืดคืนมาแล้วฝนชอบตกประมาณทิ้งเที่ยงนะครับโูมืออาชีพบรินีพูดแป๊บเดียวนะครับโหได้เมตรหนึ่งละ่ะเร็วคักปะหยังวันละห้าร้อยกับพ่อจ้างอยู่นะครับเมื่อวานค่าแรงก็ประมาณอ่ร้อยเจ็ดสิบเนาะครึ่งวันนะครับ ชาวบ้านก็มาช่วงบ่ายถ้ามาช่วงเช้ากัดได้เลี้ยงข้าวพุลละดีแต่มาช่วงบ่ายนะครับคูณนเร็วคักปัย่งังอ้าวให้แล้วเที่ยงเดอ้อเ,เที่ยงกินอะไรดีเอ่ยแกงหนอ่อไม้บ่แกงหนอ่อไม้บ่จ้าโอ้ยังบ่อยอยเลยวันนี้นะกินกว๋วยเตี๋ยวก็ได้เดกกินก๋วยเตี๋ยวก็ได้จ้าง่ายๆดีนี่แดดออกเรียบร้อยบ่ได้เห็นแสงแดดประมาณสี่ห้าวันแล้วนะครับ วันนี้เดียดจ้าคักไปอย่างพอดีได้ซักเสื้อผ้าตอนนี้เสื้อผ้าบารินี้กับหมดแล้วเดอ้อคุณเลวเทเดร์สารดำนะเหลืออีกประมาณห้ามัดนะครับนี่เหลือหลายเด้อนะครับคุณคุณละโอ้นะครับ,นะรบอะแป๊บเดียวไม่เกินหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับไปบรินี้กับลุยงานก่อนนะครับนนี่เดี๋ยวประทานกินข้าวเที่ยง แทนแทนแทนเสร็จเรียบร้อยจ้าแล้วจนได้ครับผมบอลนี่อยากพังคาถาปล๊กเขาอยู่บอ่ะคาถาอะไรลุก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 ซ้ำมือท่วมหญ้าหามือท่วมขั้นหญ้าเนาเข่าเคี้ยวงามๆเด้อพูนมีเนว้านะครับผมอันนี้คือคาถาปล๊กเข่าให้เขางามไว้เด้อเมนว่าพญากะป็นเนาะไปเรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็เหลือแค่ดูเลหอยทีนี้ ดูเลหอยดูเลน้ําถ้าน้ําแห้งปุ๊บหญ้าจะขึ้นถ้ามีน้ําหอยจะกัดต้นข้าวมไม่รู้จะทํายังไงดี <c oughs> สองแบบสองมุมนะครับต้องอันพยายามมาก้านหอยออกให้เบิดเพราะว่าขันชีใส่หญ้าขาดอ่ะย่านบริยินเสียงเขียดตะเอก็กหอยก็ต้องมาก้านช่วงกลางคืนนะครับดวงอาทิตย์ตกปุ๊บถือแบตเตอรี่มาเลยมาแน่นอนนะครับมันก็จะ ค่อยๆไ่ขึ้นมาในต้นข้าวแต่ช่วงกลางวันเนี่ยอากาศร้อนหอยจะอยู่ด้านล่างนะครับไปเรียบร้อยฝนมาพอดีคุณอนะ่ะมืดครึมมากนะครับโอ้ ตอนนี้มาดำนาให้ปลาแล้วครับผมเอาไว้ขนมเลยบอนจ้าอ่าเพื่อน้ำคุณมาแถบนี้คุณนะไข่หอยไข่หอยนะโอ้โหสะบอณนี้กับมีหอยเชอรี่เด้อไม่รู้มาจากไหนนะครับมันน่าจะอยู่ใต้ดินเนาะ้าอยู่ใต้ดินอ่าอันนี้เพราะว่าเป็นพุ่งนาเก่านะครับนีน่ะมาช่วยในร่มกิดกรรอ้าวโอ้ยสามเมตรเด้อโอ้ยน้ำลึกนะซาจ้า กินต้มเลยกอ,อย่างนี้เด้ออยู่บ้านสวนนะมันบวมนะครับนี่นี่นวบวมน้ำครับโอบบ้บวบะบวบะอย่าไปใกล้ขอบสระเด้อน้ำลึกสองเมตรห้าสิบคนเดียว่งนีนะเอาแซมไว้เลยไว้ให้ปลาอันนี้กับเมล็ดข้าวจากปีเฉลี่ยมันหล่นนะครับขึ้นเต็มเลย เซตภารกิจจ้าเวียกมือนีก็ได้พากันขึ้นมาซ้ำนะแล้วพอดีจา้าเพื่อแล้วกะเบิงผู้ต้นนี่ขึ้นฝนมาอีกแล้วทางหลังซาตตรามนใะเห็ดอึคืออึคือมาอีกแล้วบอ้่าสิตกอิลีอยู่บน่น้อมือนีเนาะหรือว่าจ้างไดบัดนี้ซัตตรามก็จะลงพาเบรารณี่ไปหากินเข่าวก่อนเดอ้อขอบคุณทุกคอมเมนต์ถูกกำลังใจพอกันใหม่คิดหนาสบายดีจา้า